โอเคครับ มาต่อกันที่คลิปที่สอง หลังจากตะกี้แม่งครบสิบนาที แม่งก็เลยตัดไป คือตะกี้เราพูดถึงว่าชุดนักเรียนเนี่ย ถ้าเราจะซื้อได้ก็คือเราต้องเข้าโรงเรียนนั้นๆก่อน อย่างเช่น ถ้าจะเข้าซื้อนักเรียนหญิงนี่รู้สึกว่าต้องสตรีวิทยานะ ส่วนพวกชุดนักเรียนนี่มันก็จะเขียนบอกเลย กสล อะไรวะ ไกรสอนราชสิงห์ อันนี้ก็ไกรสอนราชสิงห์เหมือนกัน คือก็จะมีของแต่โรงเรียนนี่ไง เออว่ะ นี่ไงของนักเรียนหญิงจริงๆด้วย สตรีวิทยา อันนี้ก็จะเป็นของไกรสอนราชสิงห์วิทยา กางเกงดำก็จะเป็นของอสูรปักษาวิทยา ส่วนไอ้นี่ก็จะเป็นของอัสดรวิหก โอเค แล้วพูดถึงเรื่องการหาเพชรแบบง่ายๆกัน <laughs> การหาเพชรที่ง่ายมากเลยนะ เนี่ย ขอแค่คุณมีแค่เจ็ดบาท เดี๋ยวผมแลกให้ดูเลย นี่แลกมาเยอะๆ โอเค เราจะมาใช้สักสี่ใบ เดี๋ยวผมไปให้ดูเลยว่าเพชรหาไง คือในแต่ละวันเนี่ยมันก็จะมี quest ประจำวันอยู่ ซึ่ง ในการที่เราจะทำ เอ้ย ไม่ใช่ในการดิ คือถ้าเราทำ quest เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ไอ้ใบเนี่ยออกมาหนึ่งใบ ซึ่ง quest ประจำวันของกู กูยังไม่ได้รับเลยวันนี้ เออ กรรม โอเค สักครู่ครับ เดี๋ยว โอเคครับ กลับมากันต่อหลังจากที่ตะกี้ตัวเกมของเราได้หลุดไป ก็คือรับ quest ประจำวันเนี่ย รับกับไอ้หมอนี่แหละ แล้วมันก็จะให้ quest มาทำ แล้วถ้าได้แล้วเนี่ย เราก็จะได้เหรียญมรกตเนี่ย ซึ่งเหรียญมรกตสองอันสามารถแลกเพชรได้ถึงสิบเม็ดเลย นี่ได้ละยี่สิบเม็ด อีกห้าเหรียญกูเอาไปแลกวัว จะไป จะเอาไปเลี้ยงใหม่ที่บ้าน โอเค พูดถึงบ้านแล้วก็เอากลับไปเก็บเลยดีกว่า โอเคฮะ ก็หลังจากที่บ้านวันก่อนเห็นว่ากล่องมันรกๆ ผมก็ได้เอามาจัดใหม่แล้ว อันนี้เป็นกล่องผลผลิต แล้วก็อันนี้เป็นกล่องสำหรับเก็บพวกบล็อก กูจะถือว่ารั้วเป็นบล็อกแล้วกัน วัว วัว ต้องไป ต้อง ต้องเอาวัวไปปลูก เอ้ย เอาไปเลี้ยง เอาวัวไปปลูก โอเค ก็หวังว่าจะไม่มีใครแม่งเข้ามาฆ่ามันอีกนะ คือถามว่าเลี้ยงวัวทำไม หนึ่งเลย เวลาติดพิษ เอานมมันมากินได้ สอง ให้มันผสมพันธุ์กัน แล้วฆ่า แล้วฆ่าพ่อแม่มันเอาหนังมาทำหนังสือเนี่ย โอเคครับ นี่ก็จะเป็นโต๊ะนะ วิธีการทำเดี๋ยวผมสอนรีวิวเลย ต้องใช้ชนิดเดียวกันเท่านั้นนะ ไม้แม่งต่างชนิดกันไม่ได้ ใช้ wooden slab สามอัน แล้วก็ wooden plank สองอัน ได้ oak table จริงๆใช้ไม้อะไรทำก็ได้นะ ก็จะมาลองกัน โอเค ใช้ไม้สเปิร์ช ก็ได้มาหกอัน ทำสองแล้วกัน นี่ฮะ ก็จะได้สีที่ต่างกันไป ตามชนิดของไม้นะครับ แล้วก็ข้อดีของโต๊ะนี้ก็คือ มันแม่งสามารถวางไอเทมได้ เฮ้ยเชฟโต๊ะแม่งซ้อนกันได้ด้วย เดี๋ยวนะ วางมอไซค์กูได้ปะ วางได้ฮะ วางได้ทุกอย่าง ถ้าเป็นบล็อกมันก็จะเป็นสายมิติขึ้นมาอย่างนี้นะครับ กูอยากรู้ว่าถ้าหลายบล็อกหน่อยเป็นไงวะ อ้าวเดี๋ยว ถ้าหลายๆบล็อกล่ะ อย่างล้วน โอ้ วางต่อให้กูเรียบร้อยเลย โอเคฮะ อุบ เดี๋ยวไม่อิ่ม อืม โอเคครับ แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องที่ซ่อนลับของเพื่อนผมกัน คือมันบอกว่าเป็นที่ซ่อนลับ แต่กูจะบอกกันมีได้ปะ ไก่ อันนี้เป็นหนังกระติกฮะ อันละห้าร้อย โคตรแพง ส่วนเรื่อง damage นั้น เออ ห้าสิบ บาท ไม่ใช่ ไม่ใช่ damage ห้าสิบนะ บาท damage แม่งไม่คุ้มเลย หยุดนิ่งๆดิ เออ นั่นแหละ คือปกติผมใช้มือเปล่าตีไก่หนึ่งทีมันก็น่าจะตายนะ damage เท่ามือเปล่ากูเลยมั้งเนี่ย แต่ว่ายิงทำให้ศัตรู stun ได้ โอ้จะผิดรู รูไหนวะเดี๋ยว อืม อ๋อนี่ฮะ นี่ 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 มันปักคบไฟไว้อย่างดี โอเคครับ พอเข้ามาเราก็จะเจออย่างนี้นะ นี่อะไร ไม่มี โอเค นั่นนะ รถเพื่อนผม ซูม อ้าว ซูมไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตาย นะ สูงมาก คือตอนแรกมันจอดบนนั้นแหละ แต่พวกกู <laughs> แต่ผมกับเพื่อนช่วยกันขุดลงมาจนมันอยู่ตรงนี้ รถมอไซค์เขาเท่มาก ลาย creeper ดันแล้วมีเสียงด้วยมั้ย อื โอเค แล้วก็จะไปรีวิวประตูนรกกันนะครับ ประตูนรกของบ้านผม มีความพิเศษตรงที่ไปแล้วไม่ได้กลับ เออ ตรงไหน นี่ ผมมาจากที่นี่นะ พอเข้าไป What the fuck ที่ไหนวะเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นร่องรอยความผิดพลาดนะ คือ คือตอนนั้นที่นี่มันไม่มีอะไรเหลือไง ผมก็เลยขุดประตูนี่ออกแล้วเข้ามาอีกทีแม่งมาโผล่ตรงนี้ ขุดออกแม่งเกือบหมดเลย แม่งมาโผล่ตรงนี้ คือยังไงกูก็ต้องมาที่นี่ฮะ และเมื่อเราเข้าไปแล้ว เราจะกลับไปสู่ What the fuck ทะเลกว้างใหญ่ <laughs> คือจากลักษณะผมว่ามันน่าจะ สปาวใช่ไหม น่ะ มันน่าจะอยู่ในเขตสปาวโลกของของสปาวอ่ะ เพราะว่ามันขึ้นอย่างนั้นมา ซึ่งกลับไปแล้วก็ไปโผล่ที่นั่นแต่ออกมาก็โผล่ที่นี่อยู่เนี่ย ไม่กลับบ้านอ่ะ วิธีกลับบ้านก็ต้องโฮมเท่านั้น โอเคครับ แล้วมาพูดกันถึงเรื่องของ อะไรวะ อ๋อใช่ พูดถึงเรื่องโต๊ะ ไอเนี่ย โต๊ะ enchant นะฮะ คือสำหรับใครที่เล่นอยู่และรู้ และรู้จักชื่อผมเนี่ย ชื่อ ชื่อผมพิมพ์จุดเลย Nutnut Kunisaki นะฮะ ถ้าใครเห็นผม on อยู่และคุณอยากจะร่วมสมนาคุณ ก็ช่วยหาหนังหรือหนังสือก็ได้ มาให้ผมจำนวนเยอะๆ จะทำเป็นโต๊ะล้อมรอบอย่างนี้เลย คือเอาง่ายๆ ทุกวันนี้ยังใช้แบบ enchant ของอากาศเลยเนี่ย ดีการสังหารหนึ่งเนี่ยเอามาสองเนี่ยเอามาทำไม อันนี้ก็จะเป็นชุดนักเรียนเก่าๆแล้ว ซึ่งไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ อันนี้กุญแจเวฟรถของใครไม่รู้ผมเก็บได้ เจ้าของ เจ้าของแม่งคงหาอยู่แหละ ก็กุญแจของใครก็มาเอาได้นะฮะ รถก็ไปหาเอาเอง ของใคร ของใครไม่รู้ โอเค ฟาร์มกูอยู่ตรงนู้น มึงมางอกอะไรตรงนี้ มึงไม่เกี่ยว ออกไปจากรายการกู โอเค ไม้ โอ๊ก คือในเวอร์ชันนี้ถึงมันจะเป็น หนึ่งจุดหกจุดสี่ ก็ตาม แต่ว่า ในการที่จะทำหนังสือมันก็ต้องใช้หนังวัวอยู่ดีว่ะ คือถ้าเป็นแบบเวอร์ชันเก่าๆนี่มันจะง่ายมากเลย คือใช้แค่ต้นไผ่มันก็ทำกระดาษแล้วก็ทำหนังสือได้เลย ตอนนี้เราจะปลูกไว้เยอะเลย เก็บเอาไว้ก่อน อนาคตได้ใช้ โอเค คืออย่างที่สังเกตเห็นกันได้นะครับ ด้าน ด้านข้างของบ้านผมก็เป็นป่า jungle ด้านหน้านู้นก็เป็นป่า jungle ส่วนข้างๆนั่นเป็น biome swamp แต่ข้าม biome swamp ไปเป็น biome หิมะ คือแถวนี้นี่อุดมสมบูรณ์มาก คือหาอะไรก็ได้ ถ้าจะหาใบไม้ jungle หาตรงนี้ หาหิมะหานู่น หาไม้โอ๊ก biome swamp หาน้ำทุกที่อะ อืม แต่ข้อเสียคือสัตว์ไม่ค่อยเกิด ไม่รู้ทำไมมีแต่ไก่เกิดตรงนี้ตัวเดียวเนี่ย เออ พวกวัวพวกอะไรนี่เป็นหายเป็นอะไรที่หายากมาก ไอ้นี่เป็นเกลือ เกลือนี่ผมยังไม่เข้าใจ คือ คือผมรู้แหละ ผมเคยเห็นเขาทำอาหารได้อยู่ แต่ว่า